Robert Pershing Wadlow เกิด 22 กุมภาพันธ์ 2461 อัลตัน อิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา Wadlow หรือที่รู้จักกันในชื่อ AltonGiant และ Giant of Illinois เป็นชาวอเมริกัน บุคคลที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ ผู้ที่มีหลักฐานที่หักล้างไม่ได้ เขาเกิดและเติบโตในเมืองอัลตัน รัฐอิลลินอยส์ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ใกล้เมืองเซนต์หลุยส์ รัฐมิสซูรี ความสูงของ Wadlow 2 เมตร 72 เซนติเมตร หนัก 199 กิโลกรัม ขนาดร่างกายที่ใหญ่โตและการเติบโตอย่างต่อเนื่อง สาเหตุมาจากการเจริญเติบโตมากเกินไปของต่อมใต้สมอง ซึ่งส่งผลให้ระดับฮอร์โมนการเจริญเติบโตของมนุษย์สูงผิดปกติ Wadlow เสียชีวิตเมื่อ 15 กรกฎาคม 2483 อายุ 22 ปี มิชิแกน สหรัฐอเมริกา รูปปั้น Wadlow ขนาดเท่าจริงถูกสร้างขึ้นตรงข้ามพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์และศิลปะอัลตันในปี 2529